ก็แกวัดไปผู้ชม YouTube ด้วยนะครับผมนะในวันนี้เนี่ยเราก็กลับมาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Garten of Banban กันในภาคที่ 7 EP พิเศษกันแล้วนั่นเองนะครับผมนะก็สำหรับในภาคนี้เนี่ยไม่ใช่ดีครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยจะเป็นตอนสุดท้ายสำหรับในภาค 7 จริงๆแล้วนะครับผมนะจะมี EP หน้าแล้วนั่นเองนะก็คือ EP เนี้ย EP สุดท้ายแล้วนะเพราะ EP นี้เนี่ยเราจะทำการเก็บตกพวก secret อะไรต่างๆที่เราพลาดไปกันนั่นเองกันนะครับผมนะก็ด้วยที่ว่าเราก็เล่นแบบเนื้อเรื่องหลักจบไปแล้วอะไรอย่างนี้นะครับผมนะแล้วมันก็ยังเหลือ secret บางอย่างที่เรายังไม่ได้แบบไปเก็บอะไรอย่างนี้เอแล้วนะเริ่มการเซลล์นะเดี๋ยวเราก็เริ่มกันที่ secret กันแรกเลยดีกว่านะครับผมนะโดย secret แรกเนี่ยก็อยู่ในโรงหนังนะครับผมนะซึ่งถามว่ามันอยู่ไหนเราก็อยู่ตรงด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็ข้างหน้าอีก4อันนั่นเองนะครับผมนะซึ่ง secret นั่นก็คือพวกป้ายพวกนี้นั่นเองนะครับผมนะ ป้ายพวกนี้ที่เขาใส่มาทุกอันเนี่ยมันคือมันมี secret หมดเลยนะเว้ยอย่างอันแรกอันนี้นะครับผมนะอันนี้เนี่ยก็จะอ่านว่า The Bottle of Death Part 2โดยเราก็จะเห็นคล้ายๆเป็นโลโก้เสื้ออะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับผมนะก็คืออันนี้เนี่ยมันมีที่มาจากในภาคแรกก่อนแบบภาคแรกสุดๆเลยนะครับผมนะคือแบบเป็นภาคแรกที่เขาแบบออกจำหน่ายแบบให้เล่นฟรีแรกๆนะครับผมนะคือในตอนนั้นในภาคแรกเนี่ยมันเหมือนจะมีการเพิ่มปุ่มขายเสื้อมาในเกมเว้ยก็คือคุณเข้าใจไหมครับผมนะคือแบบเกมแม่งเพิ่งปล่อยภาคแรกออกมาเองนะเว้ยคือแบบภาค2ภาค3ไม่มาแล้วมึงมาขายเสื้อแล้วคือแบบมึงโลภจัดเลยเห็นเกมดังนิดดังหน่อยคือแบบมึงก็ใส่ปุ่มขายเสื้อมาแล้วจึงทำให้อาจจะโดนวิจารณ์นั่นเองนะครับผมนะแล้วในภาคต่อมามันก็ไม่มีปุ่มอันนี้อีกเลยแล้วก็เอามาทำเป็น Easter egg ในภาคนี้นั่นเองนะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันที่แผ่นป้ายที่2กันเลยดีกว่านะในแผ่นป้ายที่2เนี่ยก็จะเป็น Easter egg เกี่ยวกับชื่อตัวละครนั่นเองนะครับผมนะโดยแผ่นป้ายเนี้ยมันจะอ่านว่า Fumble and Friend เว้ยซึ่งไอ้ Fumble เนี่ยมันคือชื่อแฝงของบานบานนะครับผมนะคือบานบานมันจะมีชื่อแฝงด้วยกัน3อันก็คือบานบานก็คือชื่อต้นนี่ไม่ใช่ชื่อแฝงเรียกว่าชื่อต้นชื่อแฝงมี2อันชื่อต้นบานบานชื่อแฝงก็คือ Fumble และชื่อแฝงอีกอันนึงก็คือ The Devil นั่นเองนะครับผมนะความจริงมันก็จะมีความละเอียดไปมากกว่านี้แต่ผมกลัวคลิปนี้มันยาวไปนะก็จะเจาะแค่คร่าวๆนะมากันในอันที่3อันนี้ก็คือ The League of 78 ใช่หรือเปล่านะอะไรใช่เลยเนาะก็คือไอ้ป้ายอันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเกี่ยวอะไรกันแน่คือเท่าที่ผมไปหาข้อมูลมาเนี่ยคือมันเหมือนจะเกี่ยวกับพวก Five Nights at Freddy's มั้ง อันนี้คือกูไม่แน่ใจนะครับผมนะคือไปหาข้อมูลแล้วก็ไม่รู้อยู่ดีนะมากันอีกอันหนึ่งอันนี้ก็ Easter egg เหมือนกันนะครับผมนะอันนี้ก็คือจะเป็น Easter egg เกี่ยวกับเกมเลยก็คือว่าผู้สร้างเกมคนนี้เนี่ยเขามีเกมที่ชื่อว่าอะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมแปะภาพไว้ให้ดูนะครับผมนะก็เหมือนเป็นการโปรโมทเกมอะไรอย่างนี้นะครับผมนะไม่ได้มีอะไรมากคือผมต้องไปแบบเร็วนะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะยาวไปนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้อันนี้เดี๋ยวผมเอาอันไหนก่อนดีเอาอันซ้ายก่อนแล้วกันนะฮะเหมือนเดิมนะโดยป้ายอันนี้เนี่ยมันจะอ่านว่า Lost in the Sumbo ซึ่งที่มาของป้ายนี้ก็คือว่ามันเหมือนมีเด็กคนหนึ่งที่เขาเล่น Roblox เว้ยแล้วเขาไปอ่านชื่อ skin จัมโบ้จอร์จผิดอ่านเป็นซัมโบซอสนะครับผมนะแค่นั้นเลยอันนี้แค่นั้นจริงๆนะครับผมนะ
E seek scary blue Jumbo sauce.
โอ้โหขนาดเด็กอ่านชื่อจะจัมโบ้จอเป็นซัมโบซอสมึงยังเอามาเล่นเลยอะหรือจะเชื่อว่าอันนี้ก็คือ secret อันที่3นะครับผมนะไม่ใช่อันที่5แล้วมั้งแล้วก็อันสุดท้าย The Hour of Ban Banning อันนี้จะล้อมาจากเกมPoppy Playtime นะครับผมนะล้อมาจากคำว่า The Hour of Joy นั่นเองนะครับผมนะคิดว่าน่าจะใช่นะถ้าเกิดใครที่ได้ติดตามในเรื่องของ Poppy Playtime ภาค3จะก็จะรู้จักคำนี้ดีนะครับผมสำหรับ The Hour of Joy เนาะอันนี้ก็น่าจะล้อมาจากอันนั้นนั่นเองนะครับผมนะเป็น The Hour of Ban Banning แทนนะครับผมนะซึ่งนี่ก็จะเป็น secret ทั้งหมดในโรงหนังแล้วนั่นเองนะครับผมนะเราไปต่อกันที่อื่นเลยดีกว่านะและนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งความลับที่ผมพลาดไปนั่นเองนะครับผมนะคือความลับอันนี้เนี่ยมันจะอยู่ในช่วงตอนต้นไว้ในช่วงที่แบบเราเจอกับ surgeon ก่อนที่จะเข้าเมืองนั่นเองนะให้เราทำการมายังที่ห้อง surgeon ทำการหันไปที่ตรงเคาน์เตอร์ตรงนี้ทำการเดินเข้าไปและหันขวาเราก็จะพบกับชิ้นส่วนคาถาของควีนเบลเซเลียเองนะครับผมนะซึ่งมันเหมือนจะดูกดหยิบได้ใช่ไหมแต่พอกดไปปุ๊บมันก็หยิบไม่ได้นั่นเองนะครับผมนะซึ่งถ้าเกิดเรากลับมาในช่วงตอนท้ายเกมเนี่ยตอนท้ายที่แบบว่าเจ้า surgeon มันเอาหัวใจไปวางตรงสนามลานต่อสู้แล้วเนี่ยซึ่งถ้าเกิดเรากลับมาตอนนั้นเนี่ยหัวใจมันก็จะหายไปนั่นเองนะครับผมนะเนี่ยคืออีกหนึ่งความลับที่ผมพลาดไปนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็ความลับอีกอย่างหนึ่งก็คือก่อนที่เราจะเข้าไปในเมืองเนี่ยก่อนที่เราจะแบบเดินเข้าไปในเมืองอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถกดคุยกับเจ้า surgeon ได้ก่อนด้วยนั่นเองนะครับผมนะคือตอนนั้นผมรีบไงผมก็แบบวิ่งวิ่งวิ่งเข้าเมืองไปเลยนะไม่ได้ลองกดดูว่ามันคุยได้หรือเปล่ามาให้เราลองดูบทพูดสิ
Oh, you should have seen Dadadoo in his prime. That guy had ambition and dedication that I've yet to see contested. What your kind has done to him and us. It forced him to dedicate all that potential to try and eradicate those that created him. Now, to ease your nerves, I don't think he's after you. He's after those that betrayed him, which includes me. Now, if only we weren't such cowards when we were caught and actually stood by him. Maybe we would have been victorious.
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งบทพูดลับ secret นั่นเองนะครับผมนะจะเรียกว่า secret ได้ไหมก็คงได้แล้วมั้งเพราะว่าถ้าเกิดคนรีบๆเนี่ยเขาก็จะไปเลยใช่ไหมเขาก็จะไม่ได้แบบมากดคุยกับเจ้า surgeon อะไรอย่างเงี้ยอย่างผมในตอนแรกนั่นเองนะครับผมนะก็พลาดไปได้ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนาะแล้วก็ห้องนี้เนี่ยก็คืออย่างที่ผมพลาดไปนะคือกระดาษนี้นะครับผมนะคือตอนนั้นกูรีบมากเลยกูไม่ได้ดูกระดาษเลยด้วย เนี่ยคืออีกกระดาษอีกหนึ่งแผ่นที่ผมพลาดไปเองนะครับผมนะผมจะแปะซับไว้อีกเช่นเคยเลยเนาะก็สามารถ pause คลิปก็อ่านเอาก่อนได้นะครับผมนะเพราะผมจะไปแบบเร็วๆไปแล้วแล้วมันก็จะมีกระดาษอีกแผ่นหนึ่งที่ผมพลาดไปนะครับผมนะเดี๋ยวไปดูกระดาษแผ่นนั้นกันด้วยดีกว่านะคือดูเหมือนว่านี่เป็นโน้ตอันสุดท้ายแล้วมั้งที่ผมน่าจะแบบลืมเก็บนะครับผมนะคือส่วนใหญ่ก็คือผมเก็บหมดแล้วน่าจะเหลือนี่แหละเป็นอันสุดท้ายนะฮะเดี๋ยวดูซิเดี๋ยวผมก็จะแปะซับไว้ให้อีกเช่นเคยนะครับผมนะเป็น Shadow Monkey อีกแล้วซึ่งไอ้ Shadow Monkey ที่ผมไปได้ไปหาข้อมูลเนี่ยมันเหมือนจะหมายถึงเจ้าตัวกัปตันฟีโดนั่นเองนะครับผมนะ โอเคมาต่อกันใน Secret อันต่อไปกันดีกว่านะโดย Secret อันนี้เนี่ยคือความจริงผมก็อยากกลับไปทำเองนะเว้ยแต่คือว่ามันเริ่มเกมไกลมากนะครับผมนะกว่าจะมาถึงจุดนี้เนี่ยนั่นก็คือจุดช่วง puzzle อันนี้นะครับผมนะไอ้ puzzle jump อันเนี้ยซึ่งคุณคงจะจำได้นะครับผมนะว่าไอ้ phase 3เนี่ยเป็น phase ที่นรกมากคือแบบมันแทบจะเล่นผ่านไปเลยใช่ไหมดูสิแบบโอ้โห ถามจริงใครมันจะไปเล่นผ่านได้นะครับผมนะซึ่งจริงๆไอ้ phase เนี่ยมันสามารถผ่านได้เว้ยคือมันสามารถผ่านได้นะครับผมนะแต่มันต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งเลยว่ากว่าจะผ่านได้อะ เดี๋ยวเราดูกันดีกว่านะครับผมนะนี่มันจะเป็น run ไปเรื่อยใช่ปะเนี่ยโอ้โห run ยาวด้วยซึ่งเราสามารถผ่านได้นะครับผมนะอ๋อฮะมันก็จะกดปุ่มไปเรื่อยๆอะไรอย่างงี้นะเดี๋ยวผมจะ skip ไปตอนที่เขาผ่านเลยแล้วกันเนาะจะได้ไม่ยาวเพราะว่ากว่าจะทำอันนี้เสร็จมันยาวมากเลยนะเว้ยเพราะว่ามันแบบมันเยอะไอ้ phase 3อะแต่มันผ่านได้จริงๆนะครับผมนะ จืบจืบจืบใกล้เสร็จหรือยังเนี่ยดูดิเขาเล่นมากี่นาทีแล้วเนี่ยดูดิเขายังไม่เสร็จเลยนะครับผมนะบอกแล้วว่าอันนี้มันเยอะนี่ไงครับเห็นไหมผ่านได้จริงด้วยเห็นปะแล้วพอผ่านปุ๊บมันก็จะเป็นรูปหน้ายิ้มที่มี3ตานั่นเองนะครับผมนะ หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะมี phase ต่อนะเว้ยเป็น phase ที่4นะครับผมนะทำการปรากฏต่อปุ๊บและครั้งนี้มันก็จะ run เหมือนครั้งที่3เลยนะครับผมนะเนี่ยเห็นปะอันนี้ก็จะนำเหมือนครั้งที่3ด้วยแต่อันนี้ไม่ว่าจะกดอันไหนมันก็จะผิดนะครับผมนะอย่างตอนแรกเดี๋ยวดูดีๆนะอันแรกเริ่มมาเป็นเจ้าสติงเกอร์ฟินใช่ไหมเห็นปะเริ่มมาเป็นเจ้าสติงเกอร์ฟินปุ๊บแล้วพวกเขาไปทำการกดเอา ไม่กดสติงเกอร์ฟินเหรอ เอาเป็นว่าอันนี้ไม่ว่าจะกดอันไหนมันก็ผิดนะครับผมนะไม่ว่าจะกดสติงเกอร์ฟินหรือกดอะไรก็คือมันจะบังคับแพ้นั่นเองนะครับผมนะแล้วมันก็จะวนกลับมาฉากเดิมนั่นเองแหละนะก็ต่อกันใน secret ต่อไปนั่นก็คือห้องลับนี่นะครับผมนะโดยการที่กลับมาห้องลับได้เนี่ยเราก็ต้องไปหาคีย์การ์ดสีม่วงแล้วก่อนแล้วก็กลับมาห้องนี้เพราะห้องนี้จะมีอยู่ประตูหนึ่งที่เราไม่สามารถเปิดได้ก็คือตรงนี้นะครับผมนะมันใช้คีย์การ์ดสีม่วงเปิดไป เชิบ แล้วเราก็ได้คีย์การ์ดสีเขียวมานั่นเองนะครับผมนะซึ่งถ้าเกิดคุณจำได้เราก็เพิ่งผ่านห้องไอ้สีเขียวมาเลยที่ผมบอกว่าไม่เปิดไม่ได้นั่นเองนะครับผมได้เรากลับไปที่ตรงนั้นกันก่อนเลยดีกว่านะโอเคกลับมาแล้วนะครับผมสำหรับห้องตรงนี้เราเปิดไม่ได้ปะเปิดกันเลยดีกว่านะนี่แหละห้อง secret ปะโอ๊ยเปิดตรงไหนวะ มืดอะมืดจัดเลยทำไมภาคนี้ไม่ชอบเล่นกับความมืดจังวะอยู่ไหนวะเนี่ยอ๋อโอเคมาแล้วนะครับผมนะโอ้ภาคนี้แม่งมืดมากเลยอุ้ย ตัวอะไรเนี่ย วชิราเซตัวนี้ไม่เคยเห็นนะครับผมนะตัวใหม่อีกแล้วขยันเพิ่มตัวใหม่มาจริงๆ โอ้ยตัวใหม่อีกแล้วนะครับผมนะผู้ชม so fast เร็วเกินไปสามารถหายตัวได้อย่างนั้นเหรอโคตร dumb โคตรโง่อะไรประมาณนี้เหรอนะแล้วก็โคตรฉลาดเนาะส่วนโซเฟียกับไอตัวนี้ไม่รู้นะครับผมนะตัวใหม่อีกแล้วตัวใหม่อีกแล้วมาอันนี้คืออะไรเนี่ยคาถาของควีนบอลซิเลียคาถาของควีนบอลซิเลียก็นับเป็นพวกอันนี้เหรอนับเป็นพวกเคสด้วยเหมือนกันเหรอมันไม่ใช่ของติดตัวหรอวะเหมือนจะนับเป็นเคสด้วยนะครับผมนะเคสที่20 type ที่5ควีนบอลซิเลีย scepter หรือว่าคาถานั่นเองแหละนะ อ่ะฮะเรามาดูข้อความกันดีกว่านะ อันนี้เหมือนจะเป็นของเจ้าตัวซาโลซาลีนั่นเองนะครับผมนะ เดี๋ยวผมก็จะแปลซับไว้ให้อีกเช่นเคยนั่นเองแหละนะ เดี๋ยวเรามาแปลบทพูดของตัวนี้ดีกว่านะกูยังไม่ได้แปลเลย คืออะไรเนี่ย Life is a canvas one small mistake and it's all ruined คืออะไรไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมนะแล้วตัวนี้คือแบบไม่เคยเห็นเลยอะเออตัวใหม่อีกแล้วขยันเพิ่มตัวใหม่เข้ามาจริงๆเลย โอ้โหโอเค ซึ่งนี่น่าจะเป็นทั้งหมดของห้องลับนี้นะครับผมนะ ส่วนใหญ่ห้องลับมันก็จะมีแค่นี้แหละ ไม่ได้มีอะไรมากเท่าไหร่นะ โอเค เดี๋ยวเรามาปิดคลิปกันที่จุดนี้เลยดีกว่านะครับผมนะ ซึ่งนี่จะเป็นทั้งหมดของเกม Garten of Banban ภาค 7กันแล้วนะครับผมนะ ซึ่งผมก็อาจจะพลาดกระดาษบางอันก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะ ถ้าเกิดผมพลาดไปแล้วเองน่าจะคือส่วนใหญ่ผมก็น่าจะเก็บหมดแล้วนะ และนี่ก็คือสิ่งที่ผมพลาดไปเว้ย คือกูไม่ค่อยได้เดินสำรวจเมืองนะครับผมนะ ส่วนใหญ่ก็จะแบบเดินไปทำ quest อะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ค่อยได้มาจุดนี้นะครับผมนะ ซึ่งณจุดนี้เนี่ยเราก็จะเจอกับเจ้าตัวcat เล็กมันชื่ออะไรนะกูจำชื่อไม่ได้มันชื่ออะไรทักอย่างทีเล็กนะครับผมว่าเอาเป็นว่าเจ้าตัวนี้ที่ถูกเปลี่ยนฝั่งไปอ่ะก็คือมันก็มานอนตุยตรงนี้นะครับผมนะไม่รู้มันตุยหรือยังเนาะ แล้วก็มีเจ้าพวกนี้นะครับผมนะมายืนลายล้อมเนาะซึ่งนี่ก็เป็นหนึ่งใน Easter egg ที่น่ารักมากเลยนะครับผมนะผมเดี๋ยวจะปิดคลิปตรงนี้ ซึ่งถ้าเรากดอันนี้ไปมันก็จะเกิดสิ่งนี้ขึ้น นี่ <laughs> เหมาะสำหรับเป็นที่ปิดคลิปจริงๆเลยนะครับผมนะ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะที่เราชมคลิปนี้จบนะครับคนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้าหมาขาวตัวนี้นะครับผมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye สวัสดีครับ